สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ใครมีจริยธรรมกว่ากัน ปารีณาโพสต์ถามสังคม ช่อพรรณิกากับธรรมนัสใครมีจริยธรรมกว่ากัน นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ที่สังกัดพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคสุดท้าย โพสต์ถามความคิดเห็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเมื่อช่วงดึกวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายนว่า ระหว่างนายธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนางสาวพรรณิภาวานิช อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ใครมีจริยธรรมมากกว่ากัน ใครมีจริยธรรมมากกว่ากันพิมพ์หนึ่งช่อพิมพ์สองธรรมนัส ปลหยุดกดหนึ่งรัวๆเดี๋ยวนี้กดสองบ้างก็ได้นะคะ ธรรมนัสไม่ได้ผิดอะไรหรอกเพราะมันคือแป้ง นางสาวปารีณาโพสต์ ใต้โพสต์ดังกล่าว นางสาวปารีณาคอมเมนต์อีกว่า ธรรมนัสดูจากประวัติตอนหนุ่มจนปัจจุบัน มันหลายต่อหลายเรื่องราวทำไปได้ส่วนช่อก็มีอยู่เรื่องเดียวเรื่องหนึ่งค่ะ นางสาวปารีณาเขียนโพสต์นี้ขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากโพสต์ถึงนางสาวพรรณิกาที่เพิ่งถูกศาลฎีกาตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป และห้ามรับตำแหน่งทางการเมืองใดๆเมื่อช่วงที่ผ่านมาของวันเดียวกันนี้ โดยแสดงความเห็นว่า แม้ตนหนำใจต่อสิ่งที่นางสาวพรรณิกาซึ่งเคยเป็นคู่กรณีของตนแต่ตนก็ไม่เห็นด้วยที่นักการเมืองจะต้องถูกตัดสิทธิ์เพียงเพราะฝ่าฝืนจริยธรรมที่ไม่เป็นหลักสากล นางสาวปารีณายังโพสต์ข้อความเต็มดังต่อไปนี้อีกว่า จริยธรรมช่อ ช่อถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตด้วยรัฐธรรมนูญกำหนดให้ศาลฎีกาเป็นผู้กำหนดมาตรฐานจริยธรรม แน่นอนด้วยขนบธรรมเนียมศาสนาความคิด หากผู้ใดถูกชี้มูลเรื่องจริยธรรมแล้วจะไม่มีใครรอดแน่นอน คำถามคือทำไมปารีณาจึงเป็นคนแรกที่ถูกตัดสินจริยธรรมทำไมเป็นช่อหรือว่าปารีณากับช่อเป็นเพียงตัวสร้างความชอบธรรมให้นำกฎหมายมาใช้เป็นเครื่องมือใช่ไหม จริยธรรมมันครอบจักรวาลเอาไปล่อใครก็ได้สำคัญสุดจริยธรรมนี้อาจถูกนำไปใช้กับธนาธรพ่อหนุ่มทรงพลังผู้มีความสามารถขับเคลื่อนความคิดของเยาวชนเกือบทั้งประเทศ นี่ขนาดอยู่เบื้องหลังนะ จะให้ออกมายืนไม่ได้ต้องเก็บกดปิดกั้นไว้น่ากลัว โดยส่วนตัวถึงจะหนำใจ แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสิทธิ์ช่อครั้งนี้ เพราะกฎหมายจริยธรรมไม่เป็นสากลไม่มีที่ไหนในโลก เขาไปแจ้งดำเนินคดีจริยธรรมกัน เพราะถ้านักการเมืองทำผิดก็ว่ากันไปเรื่องอาญาเรื่องแพ่งเทียบเคียง หากช่อผิดกฎหมายจริงก็ควรเอาไปปรับ หรือเอาไปติดคุก ไม่ใช่มาตัดสิทธิ์ด้วยจริยธรรมเชกเช่นสหรัฐอเมริกา ที่มีกฎหมายคุ้มครองผู้นำสูงสุดของประเทศ ที่ทำให้พวกชอบโพสต์หรือพูดจาละเมิดติดคุกมาแล้ว ส่วนช่อพรรณิกาวานิชลั่นภารกิจการเมืองยังเหมือนเดิมทุกประการ หลังถูกตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้งตลอดไป ซึ่งในเรื่องนี้ช่อได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่า ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและความเป็นห่วงจากทุกๆช่องทางค่ะ คำพิพากษาศาลในวันนี้เป็นการตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง หมายความว่า ลงสมัครสสหรือแข่งขันการเลือกตั้งทุกระดับไม่ได้ รับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ แต่สำหรับงานการเมืองที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่มีใครมาพรากสิทธิ์ไปจากช่อได้ค่ะ ทุกอย่างจึงยังเหมือนเดิมทุกประการ ภารกิจการเมืองของช่อในนามคณะก้าวหน้ายังดำเนินต่อไป รวมถึงการเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราเดินทางมาไกลขนาดนี้จะไม่หยุดเดินกลางคันจนกว่าจะถึงเส้นชัย ตัวเราอยู่ตรงไหนตำแหน่งใดไม่ใช่สาระสำคัญ สิ่งสำคัญคือประเทศไปได้ไกลแค่ไหนต่างหาก ปลอคดีนี้เกิดจากโพสต์เฟซบุ๊กของช่อตั้งแต่สมัยก่อนเป็นสสมีการดำเนินคดีทั้งคดีอาญาข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ และคดีจริยธรรมนักการเมือง ก่อนหน้านี้ศาลอาญายกฟ้องคดีพรบคอมไปแล้วนะคะ แต่อัยการยื่นอุทธรณ์ก็ต้องสู้กันต่อ ส่วนคำพิพากษาที่ออกวันนี้เป็นการตัดสินว่าผิดจริยธรรมสสค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์พิเศษดรชาญวิทย์เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมรูประบุว่า To my regret เสียใจเสียดายคุณช่อ แล้วที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร ทั้งโทษรัฐประหารขับไล่ทักษิณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งเมษาพฤษภาอำมหิตปราบคนเสื้อแดง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งรัฐประหารขับไล่ยิ่งลักษณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งเลือกตั้งทั่วไป สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำจัดธนาธร พิธา ช่อ แล้วทักษิณก็ได้ดีลกลับบ้านแค่นั้นหรือครับ ที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร ข้างหน้าคืออะไร ใครรู้บ้าง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ